ครับวันนี้อยู่กับช่องเจฟไฟใช่ไหมริว
ดุดันไม่เกรงใจใคร
<laughs> วันนี้มาที่เด็กแบบว่า
มูราคุโมะไงเพิ่งได้ promo มาตึงๆแพง
ดีไหมอันนี้ โอเค
<laughs> มาเริ่ม trigger
มันมา ตัวเริ่มตัวนี้แน่นอนเป็นดรอโทริก้า
หมาโง่ ดอ PG4
แล้วก็ใส่ดอ6ใบ
ดอ6ใบคีย์6ใบ
ทำไมต้องใส่คีย์6ดอ6
เสือกคุย
<laughs>
คือมันไม่มีมือแต่ว่าไปลองคีย์8อะปิดเกมเร็วกว่าทำอะไร ใส่คีย์8ปิดเกมเร็วกว่านะบอกก่อนเปลี่ยนใส่คีย์8ปิดเกมเร็วกว่าเพราะว่า ผู้ใส่ผิดอะจริงๆคุณลืมเอา trigger มาเปลี่ยน
ก็คือที่8เรา4 4ไป
อันนั้นปิดเกมเร็วกว่าไปดูต่อไปพี่เดีย
ไปจัดให้พี่หน่อยเกียรติหนึ่งไอ้น้อง
เปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนอะไรไม่มากหนูโง่จอมซนของเราเขาจะบาสหนึ่งถ้าเมนตัวเองเลือกตัวเองออกมา-4ผีล่มน้องล่มมาบอกว่าถ้าเห็น unit ของเราตีไม่ฮิตเอามันเข้า soul หยิบยูงิขึ้นมือหนึ่งใบจากหลุม มันบอกว่า เห็นตัวในช่อง Accel ตีเสร็จ counter blast หนึ่งเอามาจากช่อง rear guard ตรงไหนก็ได้วิ่งขึ้นไป Accel โบโบหายากใบ20 บาทไปหาเอามันบอกว่าถ้าเห็น vanguard ของเราตีแล้วในการต่อสู้ที่ vanguard ตีอ่ะเพื่อนโยน PG มา เราเก็บหลุมหนึ่งใบโดนหน้าเหมือน van หนึ่งใบลง rear ก็เพิ่ม wave เก็บหลุมได้ แบบดุดัน
<laughs> ถือว่าเกียรติหนึ่งก็คร่าวๆประมาณนี้
ใช่ถ้าไม่มี promo ไปใส่ตัวตีสวิตช์ครบเลยก็ได้
โอเค
ใช่ต่อไป promo ไอสัตว์แพงชิบหาย หายากด้วย
เสียไปกี่บาทเสียไปเท่าไหร่
เสียไปจริงๆก็400แหละถ้ารวมแล้วก็ซื้อ400มันบอกว่าตอนตีอ่ะมัน soul blast หนึ่ง rear guard ทุกใบที่หน้าที่ชื่อเหมือน van บวก5,000อ่ะ
โอ้โห
แล้วก็ แม่สาวงูลิ้นเฟ้อของเรามันบอกว่าถ้ามันตีไม่ฮิตเปิด7แสดงอย่างนี้2ใบเอา1ใบขึ้นมือ1ใบเข้าหลุม แล้วก็บอกว่าถ้าไม่แสดงเลยนะให้ soul charge หนึ่ง ต่อไปเป็นตรงกลางที่พี่เจ้าเห็นแล้วก็ด่ากูชกกูแบบชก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 มันบอกว่าถ้ามันอยู่ตรงกลางหลัง van นะมันจะสามารถตี ได้ก็คือตีจากหลังได้แล้วก็เอาไม่ใช่เด็กแค่นั้นแหละข้างเหลือข้างแม่มัน
โอ้โหถือว่าเยี่ยมมากเกรดสองจะแปลคนนี้ออกได้ไหม
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก เอาคนนี้ออกได้ครับไปใส่หมาได้ไปใส่หมาที่ชี้ให้เราตีหลังได้
อ่า
ชี้ตีหลังเพื่อนนะได้แบบนั้นนะใส่แทนได้
โอเค
มันเป็นหมาเหมือนกันเป็น hyuga บอกว่า counter blast หนึ่ง target เกต target van เพื่อนนะแล้วก็ค้นหาเกตไม่เกิน vanguard คู่แข่งอ่ะหนึ่งตัวออกมาแล้วก็จากนั้นอ่ะเปลี่ยน unit ทั้งบอร์ดของเราและเขาให้กลายเป็นชื่อเหมือนกับมันส่วนเทคล่าบอกว่า soul blast หนึ่งใบที่เป็นเกรด3นะเอา rear guard ของคู่แข่งทั้งหมดที่ชื่อเหมือนกันอ่ะกลับเข้ากองแล้วก็เพื่อนก็สับ deck แล้วก็คือตัดตึงต่อไปเป็นเชื่อยูงิลูกสาวประจำ deck เองจริงๆก็ใส่มาจริงๆจะใส่4แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ได้มาเปลี่ยนเหมือนกันแต่ใส่3ก็คุ้มนะใส่3ก็เอาไปทิ้งอยู่แล้วก็เทคทุกคนน่าจะรู้ soul blast 2เมื่อลง van rear guardian soul blast 2ถ้าลง van หรือ guardian เนี่ยมันจะลบ10,000แต่ว่าถ้าลง rear มันจะลบ5,000
ก็คือแถวหน้า
3ตัว
สามตัว
ใช่ส่วนเทคล่างบอกว่าถ้ามันตีไม่ฮิตตรงช่อง vanguard เอาตัวเองอ่ะ1ใบจากหลุมขึ้นมือได้
โอเค
ต่อไปเป็นเฮียโวกเฮียโวกบอกว่า counter blast 1ทิ้งมือ1ใบ ค้นหาตัวเองนะค้นหาเยกิโวกหนึ่งใบจาก deck โดดออกมาแล้วก็ all board ถ้าเราเห็น unit 5ใบ มันบอกว่าทุกตัวที่ชื่อเหมือนกับมันอาจจะบวกหมื่น ตัวแรง แล้วก็เป็นยักษ์ที่จะเอาออกแล้ว <laughs> ใช่ยาวออกแล้วมันบอกว่าถ้ามันเห็น unit ที่ชื่อเหมือน van และ rear หรือชื่อเหมือนมันใน van และ rear นะมันบอกว่ามันได้รับ text boost แล้วก็เทคแดงจะจบ turn auto เมื่อจบ turn เนี่ยเอามันเข้า soul แล้วจั่วหนึ่ง ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ส่วนใบนี้แนะนำว่าใส่ไม่ใส่คือไปตายไปกระโดดน้ำตายได้เลย
โอ้โห
ใบนี้บอกว่า continue ช่อง van และ rear ทุกใบที่ชื่อในช่อง rear guard นะ rear guard ทุกใบของเราลองของเราอ่ะจะบวก 5,000 ที่ชื่อเหมือนกับ vanguard เราส่วนเทคล่างบอกว่า ตอนมันลงมาจากตรงมันมาจากกองอ่ะมันจะบวก 5,000 ก็คือตอนมันลงมาเหยียบอ่ะมันจะยืน 2-2 แล้วก็บวกกับเฮียวกะแม่งก็จะทำให้แจก all board ได้อีก 5,000 แล้วก็เล่นคู่กับเฮียเกียร์แม่งกลายเป็นบวก 15,000
ถือว่าคุ้มค่ามาก
คุ้มค่าคุ้มราคาไปดู combo ไหม
โอ้โหจัดไป high school
จัดไปเบิ่ม
จัดไปแบบดูใจไม่เกรงใจใครให้กูทำทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
มาดู combo คร่าวๆ deck นี้กันอันนี้ก็จะเป็น ride 2แล้วนะครับก็บอกได้ประมาณนี้ก็ได้จริงๆจะไม่มีคนนี้ไม่มีคนนี้ก็ได้แต่พยายามให้มีคนนี้2ตัวที่ล็อกเอาไว้ text van ก่อนมันบอกว่า counter blast 1ใช่ไหมปึ้ม counter blast เรียก1ใบออกมาก่อนก็ให้เรียกคนนี้เพราะว่าถ้า ride 2แล้วเพิ่มคงเป็นเกรด3แล้วเนาะให้เรียกคนนี้ออกมาปึ๊บจากนั้นเนี่ยทั้งบอร์ดของเราจะกลายเป็นชื่อเกียวกะแล้วก็บอร์ดก็กลายเป็นเกียวกะด้วยทีเนี้ยให้กดเทคเกียวกะไงเก็บเกรด3เนี่ยเขาไตกองเอ้ย soul blast ออกแล้วก็เก็บ rear guard เพื่อนก่อนหมดกองอันนี้คือท่าใหญ่แล้วเพื่อนโดนเก็บหมดจากนั้นกดเทคของเคียกโวครับครอบ1ทิ้งมืออีก1ทิ้งไปเพิ่มโดนเคียกโวกมาอีกตัวหนึ่ง โวกมาโดยตัวหนึ่งปุ๊บใช่ไหม จากนั้นครับท่าใหญ่อีกรอบหนึ่งกดเคียกโวกอีกรอบครับ ทิ้งมืออีกหนึ่งโบกแต่ทีเนี้ยไม่ต้องเรียกมันจะกลายเป็น บวก อ้าวลืมไม่ใช่นี่มันไม่บวกลืมโทษไอ้นี้มันต้องเป็นอันนี้ต้องอยู่ก่อนละโทษอันนี้ลืมก็คือสมมติมี2ตัวใช่ไหมก็กด2รอบได้เพื่อบวก 20,000 แต่ว่าถ้าไม่มีอย่างเมื่อกี้ก็คือถ้ามันเข้าๆประมาณนี้ละ มันก็จะบวก10,000จากคนนี้แล้วก็บวก 5,000 จากคนนี้แป๊บนึงกูลืมโซกูโกงด้วย เห็นไหมบอกประมาณนี้ครับจากนั้นเริ่มแท็กกันเลยใช่ไหมเปิดมาครับถ้าคนนี้เปิดก่อนเสมอครับคนนี้ตีครับมันเอา17 17ครับคนนี้บวกให้ 10,000 เป็น27เป็น37ครับผมแล้วก็คนนี้จะบวก 5,000 5,000 เป็น47จากนั้นกดเทค soul blast คนนี้ครับออก soul blast ออกปุ๊บจากนั้นครับออบอร์ดจะบวก 5,000 เพราะว่าคนนี้ชื่อเหมือน van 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 van คนนี้แค่คนเดียวที่ไม่เหมือนมันจะออกตีออกเป็น57
โอ้โห
wave แรกแค่57นะเบาๆต่อไปเอาคนนี้หมูเนี่ยที่เหลือก็แล้วแต่ว่าจะพลิกเอาอะไรตีก่อนเลยก็ได้อาจจะเอาเบาตีสุดตีก่อนครับเพราะว่าคนนี้ตีแค่17เพราะคนนี้ไม่ได้บวกต่อไปเป็นคนนี้ตีก็ได้ครับตีออกเป็น 29,000 ครับเบาๆแล้วก็คนนี้ออกตีออกต่อก็ได้ครับเพื่อวัดทริกมาเพื่อแจก2ข้าง นี่คือท่าปิดง่ายๆแล้วก็เวลาเล่นนะครับพยายามกดดัน life แรกอ่ะให้เขาอยู่ประมาณ3 dam ถึง4 dam ถ้าทำได้ก็5เลยก็จะแพ้แน่นอนเพราะว่าการกดดันเกมนี้มันอย่างที่เห็นเนาะ1 wave 2 wave 3 wave 4 wave 5 wave คือ
รวมไปแล้วหก
ห้า wave ห้า wave ไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออหก wave ก็ทำให้ wave เราดีขึ้นแล้วก็ wave เราเข้าก็คือเหยียบ30,000ทุกรอบ ซึ่ง life สองมันโดนตัด rear หมดด้วยก็คือถือว่าพอเพลินหน้าถ้าเขาไม่แพ้เนาะ บอร์ดออกไปเขาก็แย่อะเพราะว่าเขาต้องมาปูบอร์ดใหม่ ก็ ดิสนี้ก็ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆการันตีจากผมที่ไปเล่นมูลา top 8มา
อุ้ยอุ้ย
ไปเจอกันที่ battle ครับ
ไปแล้วไปไงริว